เป็นนิดหน่อยนี่ ไปหลักเห็ดฝ่ายเขานี่ละ
ครับ
ไปนอนในกองฝ่ายเพิ่น
ฟันฝ้ายนะครับอันนี้เนาะฟันฝ้ายแล้วก็มาทำฟู อันนี้ครับอันนี้ฟูโอ้ทำเป็น
อันนี้ค่ะจะทำเป็นฟูต้องดีดอย่างเงี้ย
ทำเป็นฟู
ดีด
อ๋อดีดดีด
ดีดให้มันฟูขึ้น
ดีดขึ้นฟู
ค่ะดีดให้ขึ้นฟูแล้วก็มา
ลอยฟ้องแล้ว
อ่า
ทำเป็นเนี้ย มาดีดนะมาทำเป็นก้อเป็นร้อยอย่างเงี้ย
แล้ว
ดีดเป็น
แล้วก็มาเห็นแล้วก็ไปเข็น
อ๋อครับ อ่า ครับ อันนี้คือขั้นตอนการเข็นฝ้ายนะครับนี่ โอ้
จ้าขั้นตอนการจะเอามาแต่ตรงโน้นแล้วก็มาตรงนี้
อ๋อครับ
บ่เคยเห็นมาก่อน ที่เคยเห็นจะได้ล่ะเขาเศร้าเห็ดจากรุ่นล่ะ
หาดูยากเลยครับ <laughs> ขั้นตอนเออ
เห็นนักเรียนเห็นนี้
เอ
มาบัดนี้มาเฮ็ดแล้วบัดนี้ได้หลายเม็ดล่ะ
อนี่ครับ เข็นฝ้ายเข็นฝ้าย
บ่เฮ็ดแล้วเดี๋ยวเม็ดมันไปวานแล้วเบิด เม็ดมันล่ะ แกนมันก็มี อันนี้ออกเลยก็ได้
คนละพันเหรอคะ
เดี๋ยวที่เป็นแถวเลยคือบ่งิ้วเลย
โอ้ยสาลายาน เป็นสาลายานนะเป็น